ฮาลาเกฮาลาเกดพุดเวติโพโกโพติตภากอดิโกกะเตนิยายปรเลฮาคอลวคอรปาตคลุบะเนาะอาโคตาตอนนี้เดเตกุเกตมุตโกติตภา ตากสลฮาคอลตหาญายดพุดเวติหินิวดาตากสลไทยรัฐออนไลน์ตากสลค่ะ เอาไว้กวยเราเวดาคู่ต่อเทวดาด่วนลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันสิบเอ็ดแห่งสามจังหวัดชายแดนใต้นราธิวาสยะลาปัตตานีเอาไว้นี่มีตากโซคู่ต่อตาที่นี่เกทไว้ได้ตาเพมันนะ หนอปัวกู้ทอตาเออที่พานี่เดเอาไว้เอ่อด้วยไว้ได้ปัวโบลโตล็อกเคเลละมันนานี่จะชีตต่อเลก็รีเคเลเซบีเลโอบุไว้ได้เลมาเลเซียก็เซ นอก็รีตัวคู่ตเบเนี่ยมีไว้ได้เลนราธิวาสคีเบตเบเนี่ยยะลาเซบีตเบเนี่ยปัตตานีนอมีไว้ได้ก็รีเลเอาไว้ได้เลภาคใต้เคเลนี่หรอ อาตุเวที่พาเนี่ยเดือตาหูตาเกมาตาจิใจหรอเนาะเอ่อหูเกวได้ใจทอบุหรอแต่ไม่เลย อาข้อเชิญดูรตาได้อยู่สุดไม่จีบ่าโอ้เวด้าปาเมเมกลีเดโอ้ขอขาตีอยู่สุโอ้ขอด้วยอุรตามาตรตลอตาจิใจหรอเพมันนานี่จะปลีเวด้าเอ่อ โตใส่แค่เลยแต่ชีตเพลเลยด้วยอูกุยเวด้านี่เนาะตากซอกวยเราเวด้าเพชรชีเตอเตอคิโตคิชิคือเพมวอนวินารีคิชิลุยปนี่เนี่ยหรอ ตากซอนี่เด้อกวยเวด้าสุเมญา เทวดาตาเกทเวดาตาเพมนาเนาะก็บ้าเวดาเพตะกว่ามือลุยชีเยปนี่ตุเวดาเลตนารีอมนีเตซีคอมยอนหนึ่งเราเวดาเลตาตนีใหญ่เลตชีตตออปูลี เทวตาปูท่อตบลุที่ญาเล ตาลอนี่เดเลนราธิวาส อ่าอาโคตาดอนนี่เดเทวดาเกทมาตา อ่าลอปลีลอพึ่เลปาดูโพสวพูลาอุเลลอกวเพนี่สิตภาอาวดุมานี่ลอ ตาลอนี่เอาเวบาตาด้วยอุทเวดาโซไซ เนาะเทเลนราธิวาสนี่เยโตเทวดา เยโตนี่เอาเวตุคุตโตนี่เด เอ่อโซไซนี่เอาเวปตท โอตุลเวดาอาสาตาลอนี่เล หมู่ที่สี่บ้านโคกตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องเอาไว้ในตัวโคตรต่อเนาะขี้ต่อต่อนี้ปตท ตั้งอยู่ตำบลดุทรงยออำเภอจะเนะเนาะเตอต่อต่อนี้ปั๊มน้ำมันปตท อำเภอระแงะ วิบลอนี่เดซูเมญาตต่อนี้ปั๊มน้ำมันปตทอำเภอแวงวิบลอกเตอร์ต่อเยต่อต่อนี้โอเวด้าเลยตำบล ปาสีมัดอำเภอสุไหงโกลกเนาะเอาไว้นี่ไม่เวด้าเลนราธิวาสนี่อสุเวด้วยคุยเวด้าโซเซเทปตทเลยเลยหรอเคลนี่เยต่อนี่หรอ มีอูนี่อูโอเวด้าตาเจเวเนาะดูเกรเวด้าตาฮากูฮาวเลโซเซ ผาดุญา เอ่อวีบลอนี่เดเทวดาเลรวมทั้งเกิดเหตุบริเวณหน้ามวนปพสามสิบสามเนาะปดูตามมาลอตนากีเนาะตัวเลนุลด้วยเวดาตาสิโกเลสุไงโกโล အခုနေတဲ့တေဝဒတာဂိတကလူလာကေထောတန်ဘလညိုင်နေကေထောတာတုပလီတာဖုလေပွာလာဥဝဒလေလောကဝဘူဘူဖဲနေတိတဖာအဝဒုမာနော်တရဝဒဘာဘာမဲသူဝဲကမာဝဒအပုစကြကြလေဒီပတဲ့တိလပါမေသိုဆိုင်ဒီပကွာလတာဝဘဒူဦးအောလေထောညကကလော ဝီဘလနီတာကစောနေတဲ့ကွေဝဒအာဆူမေညာတေဝဒပွားဘမူဘာဒါဖဲနေနေပကောอามีเลประยงโครสาขาเนาะเกวนราธิวาสอาเปโกโคนี่เด้อเวฮิลเวดาตากลือ เอ่อเลเปโกละโอเล อ่าลอกวอเพนี่ที่พานี่เมื่อปะโพทอสาดอกเปประที่พากาตีขาวดาเกล เนาะดีสเดก เอ่อสมีสมุเวดาตาเลอาเกทอตาที่พานี่เนาะอาคนนี่เดปาเลอันเนลอโคทีเวดาตาอุตาที่พาเนาะนึงลอกว่าเวดาตาลอตาเกลเลอาเกทอตาเนาะบ้ายุเวดาเล เอ่อมีอสุเวก็กู้ทอพาลอตันมีมีเดียบ้านบลอเนี่ยอสุเวป่าลอเมปูมาเกรตาวีบลอเนี่ยความเลมีเลเนี่ยอสุเวขอข่าวบางยออุจีอาคนเนี่ยเกรตาลอบ้ายุเลป่าบ้ามูบ้าดาที่ผ้าอาโวดุมาเนี่ยลอ ตั้งซ้อนนี่กวยเวดาสุเมญาเทวดาเลยนอกจากนี้แล้วยังมี รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะดังกล่าวที่จังหวัดปัตตานีอีกสองจุดเนาะเกท่าดอเวดาก็รีล่ากาตบีประกอบเลยปัตตานีเนี่ยเลตาลอคีต่อสิโกนราธิวาสเนี่ยเยต่อเนาะปัตตานีคีต่อเอ่ออ่าเกวดาปั๊มน้ำมันปตท เลออุเวดา เอ่อเลเมืองปัตตานีตต่อดอกปั๊มน้ำมันปตทเลอำเภอกระเพาะตต่อเนี่ยเนาะ เอ่อเอาไว้นี่เดี๋ยวเลปัตตานีเลตาลอคีต่อเนาะอำเภอเมืองตต่อดอกกระเพาะตต่อ วีบลอนี้เนาะเกท่องดอกไม่ได้สาเลยยะลาตาลอลุยต่อสิโกเตเว เอ่อเดียมีไว้ได้ ปั๊มน้ำมันปตท เลเอาไว้ได้ อำเภอกาบัง เนาะตต่อวีบลอนี่เดปตทลาอุเวดาบานังสตาตต่อวีบลอนี่ปตทลาอุเวดาเลอำเภอเมืองยะลานี่ขี้ต่อเตเวดาเอ่ออาโคตตาตอนนี้เดเลตาเกทเวดาตาเลตาลอเซตอนนี้ป่าผู้เวดาเคเล ด้วยเวดาโซเซเพมนานี่เคเลตชีตเพลนี่หรอ เออไม่ไม่ลาเรือไปดิเจนบ้าหรอบ้าเนาะตาหาวอวอดิชงดักเกทอ โดโดมือมือหรอเดี๋ยวโซไซหาวบลอเนเลบุลกิโซจิจาเล่โซไซลาชิชิดุกูหมอเนาะแต่ไม่ตาคนนี้เลยช่วงว่า အတတော်ပါနေတကစောနေကွယ်ဒါတူဖဲနေလောနော်အတတော်ပါနေအိုလေကမဟာဝဝဒမှုကလိုဝဲကွာလေဖာတိုက်တိဖာနေလောယူချုံမဒီနေပေါ့အဲအခုတတော်နေတဲ့ကေထောတတုပလီတာဖူလေပွာဒူဖိုပွာတဝဖူတိတဖာဝတော့ကေထောစီကောဝဒတာဟာဝဟာဝလေမှုကလိုဝဲကွာလေပွာလေအကေဝဒသုံးဆန်ကကြတိတဖာအဝဒုဒုမမှုနေနော်အဝဲနေမေဝဒဖာတိုက်အတဟုတကေနော်လာကေထောဝဒတာဖဲအာမုနာဖဲဖဲမောကောနော်ကုတဲ့နော်ဖဲတီချီတော့ဂောနော်ကုနေအခုတတော်ဝဲနေတဲ့မေဝဒတာတရောတလောဒုဒုမမှုတဘလော့တော့လာကေတော့ဝဒတာလေယိုကောလဖာတိုက်တကပါနေလောလနေတကပါနေဒီရချုံမတာတမှုထောတညောပါဘာမလို့ကိုတလေသူဝဲတိတဖာနေတဲ့ဥတော်အာအတာတိတမျိုးကြီးလေအဲ့တော့နော်ဖာဝဒလောကဝဖဲနေတိတဖာကေတော့အကောကြီးလာကလောကတာဝဲနေနော်ထဲပွာမွတ်စလင်ဖဲနေတိတဖာနေအခုတတော့တတလတာที่ใจတမျိုးနေဒီယိုပဒိုဘောဘဝဲကောချင်နာနော်ဘောဘဝဲဖတ်ကောညာကကလစမာဝဲဒါလာအမှုအမှုအမှုထောဘောဘာချနာကေတော့အတနေအာတဘဝဘာနော်โอเคအဝဲဒပတေတမှုကိုတိတဖာနော်လေဘာတာဒွေဝဒသိုဆဲအာဖဲမနာလေဖတ်တိုက်ခဲလေသိုဆဲတချီတဖလနေလောကိုဖလက်တဲ့မေဝဒပမ်နမန်ပေါ်တော်ထောခဲလေနေလောဒုစီညာတဘူကိုတိတဖာထေလောတဘလ။